เอาละครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมนะครับ Perfecttempo ครับจากเกมของ Pixelmon Server Stardust กันนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพาทัวร์ spawn กัน ซึ่งเป็น spawn ที่ ก็กว้างนะครับก็กว้างอยู่ <laughs> โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละระบบนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ สามารถกดดูได้ที่ไทม์ไลน์ของคลิปด้านล่างนะครับผมจะแบ่งช่วงโซนของแต่ละอย่างเอาไว้นะครับ ว่าช่วงวิดีโอคลิปเท่านี้จะเป็นช่วงการรีวิวตรงนี้ครับแล้วก็บางส่วนอาจจะเป็นรีวิวมานี้เนาะซึ่งสำหรับอันนี้นะครับผมจะอัดคลิปให้มันยาวกว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมโปรโมท10 นาทีด้วย ก็เลยจะมีประมาณ 10 นาทีนะครับคลิปมันอาจจะยืดเยื้อไปหน่อยผมก็เลยแบ่งช่วงเวลาไทม์ยาว <coughs> ไทม์ไลน์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับถ้างั้นก็ไปดูกันเลยเริ่มจากที่ระบบ spawn กันก่อนครับ โอเคฮะก็สำหรับ spawn นะครับมันค่อนข้างที่จะกว้างใช่ไหมครับสำหรับบางคนก็คงอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยขี้เกียจ warp เฮ้ยขี้เกียจเดิน <laughs> ก็เลยจะไปใช้ warp กันแทนนะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณเกิดจาก spawn มาเนี่ยให้คุณเดินตรงมาตรงนี้หน่อยนะครับมันจะมี สถาปัตยกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดตัวที่ T นะครับพอเรากดตัว T เนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่าง interface เมนูแบบนี้ขึ้นมาถูกต้องไหมครับ ให้เราเลือกไปสักอย่างหนึ่งครับที่เราต้องการ แต่ว่าคราวนี้ผมอยู่ในส่วนของการรีวิว spawn ใช่ไหมครับ ผมก็จะไปที่ตรงนี้ครับ warp ภายใน spawn ซึ่งถ้าหากเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีตำแหน่งต่างๆภายใน spawn ให้เราดูอยู่ครับ ก็จะมีประมาณนี้ อย่างแรกก็จะเป็นโปเกมอน Center ไม่ต้องไปนะครับ เพราะว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคืออะไรบ้างโปเกมอน Shop นะครับ ก็มาลุ้นในเกมเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกาชา ฟอสซิล อัปเกรดก็จะเป็นที่ Enchant นะครับStardust ขอโทษครับ Star Festival แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็น Jail นะครับ ก็คือคุกนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูโปเกมอน Shop สักหน่อยแล้วกันเผื่อเราจะได้รู้ว่ามันมีกี่ร้านนะครับ ซึ่ง มันเยอะ แล้วนี่ไอดอนเหรอ ผมว่าหน้าตาเหมือนไอดอนนะ ใช่ครับมันคือไอดอนโอเค อันนี้คือหน้าตาของตัว shop นะครับ มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ผมแอบมาดูไว้นิดหน่อยแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งบอกได้เลยครับว่าของเซิร์ฟเวอร์นี้นะคุณสามารถกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีได้แป๊บเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสายขุดแร่ก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้ หรือจะเป็นสายปลูกผักราคาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า ขุดแร่เลยนะครับ ซึ่งมันราคาดีด้วยซ้ำไปนะฮะเนี่ย pumpkin 32อันนะครับ ได้100 corn แตงโม64ชุด เอ้ยไม่ใช่ครับ64ชิ้นก็ได้อีก100 corn ข้าวก็ได้แครอทก็ได้แล้วนี้ครับ ซึ่งมันใช้ fortune ขุดได้มันก็เลยได้ไวนะครับ ผมว่ามันได้ไว อันนี้ก็คือ shop นะครับ เดี๋ยวที่เหลือทุกคนมาดูกันในเกมเอาเองนะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมารีวิวระบบเมนูกันก่อนนะครับ ระบบเมนูนะครับให้คุณกดตัว T อย่างที่ผมได้ warp ไปใน spawn เมื่อกี้นะครับ พอเรากดตัว T มาเนี่ยมันจะมีหน้าต่างเมนูขึ้นมามากมายเลยใช่ไหมครับ เราสามารถดูได้เลยครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกจะเป็นโปเกบอล shop นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูโปเกบอล shop นะครับจะเป็นร้านขายโปเกบอลที่เรียกได้ว่ามันน่าจะเป็นแบบ สะดวกซื้ออะไรพวกนั้นนะครับ คือมันมีแค่บางชิ้นนะ มีของแค่บางชิ้น แล้วก็มันสามารถซื้อได้เลย แต่ถามว่าโปเกบอลในนี้กับโปเกบอลใน shop อันไหนของเยอะกว่ากันต้องตอบว่าโปเกบอลใน shop นะครับโปเกบอลใน shop มีของเยอะกว่า มี Master Ball ด้วย อันนี้คือแบบสะดวกซื้อเฉยๆนะ ต่อไปครับก็จะเป็นคริสครับคริสอันนี้ก็จะเป็นการรับของน่าจะเป็นรายสัปดาห์นะ ก็คือถ้าหากคนมียศนะครับมันก็สามารถเอาของมาแลกตรงนี้ เอ้ยมารับของตรงนี้ได้ต่อสัปดาห์ ผมคิดว่านะครับไม่ก็อาจจะ3วัน7วันก็สัปดาห์ดีเนาะ โอเค ต่อไปอันนี้วัดในสปาเราก็ไปดูมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบงค์ถอนคอนนะครับ แล้วก็สามารถถอนเงินกับฝากเงินได้เลยนะครับ มันฝากยังไงวะ อ๋อ มันมีแต่ถอนเงินแฮะ ไม่เป็นไรฮะ ต่อไปครับก็จะเป็นตัวของ Pokemon Editor ครับ Pokemon Editor คืออะไรนะครับ เป็นการปรับปรุงเรียกว่าไง ปรับปรุงพันธุกรรม หรือปรับปรุง pokemon ของเราให้มันดีขึ้นนะครับ ตัวจะนับจาก pokemon ช่องแรก อย่างผมก็ช่องแรกเป็นสมาเซนต้าถูกต้องไหมครับ ถ้าหากว่าผมอยากจะแบบเปลี่ยนนิสัยสมาเซนต้าให้เป็นนิสัยอื่นเนี่ย ผมก็เก็บเงินครับมาแลกกับตรงนี้ได้ อาจจะเปลี่ยนเป็นจอยลี่ซึ่งไม่น่าจะใช่ อาจจะเป็นอดาแมนก็อาจจะได้ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ ซื้อ Bottle Cap ก็ยังได้เลย โอเค ต่อไปฮะก็จะเป็นตัว craftable ครับ มันก็คือช่อง craft ของนะครับ แต่ว่าผมไม่ยศเลยซื้อไม่ได้ เอ้ยซื้อกดไม่ได้ ต่อไปเป็นว่า biome นะครับ เซิร์ฟนี้ค่อนข้างดีนะครับ คือมี biome ให้ warp ไปได้เลย เราสามารถไป biome ที่เราจะจับ pokemon ตัวนั้นได้เลยทันทีอะฮะ ต่อไปฮะตัว Ender Chest ครับ ผมก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็ Sell Item ครับ อันนี้คล้ายๆกับระบบตลาดโลกนะถ้าที่ผมรู้สึกนะครับ มันสามารถกดขายของได้เลยประมาณนี้ สมมติว่าผมอยากขายนี้ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่ตลาดโลกนี่ มันคือสมมติว่าผม ขายโปเกบอล โอ้โปเกบอลได้192บาทนะฮะขนมปังไง ขนมปังขายไม่ได้ฮะ หนังขายได้ฮะ ชิ้นละบาท อันเนี้ย silver coin นะ โอ้ อันนี้ขายได้80บาทนะฮะ โอ้ย ผมมีกำลังใจในการเล่นละ อันนี้มันเป็นระบบขายของในตัวแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยผมชอบนี้มากเลย ผมชอบนี้มากเลย อันเนี้ย ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรขายแม่งเลย โอเค ก็ได้มา84บาทนะครับ ทุย มันขึ้นราคาตรงนี้เลย อันนี้คือระบบขายของนะครับสำหรับเมนูก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคฮะ ต่อไปครับระบบ map ครับ ระบบ map นะครับ จะเป็นการวาร์ปไปที่ต่างๆนะครับ ซึ่งจะมี VP Farm Farm Spawn Home Zone Stadium Pokemon แล้วก็ Raid นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในตัวหรอกครับ เริ่มจาก VP Farm ครับ ตัว VP Farm กับตัว Farm เนี่ยจะเป็นคล้ายๆตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัว VP Farm เนี่ยมันจะเป็นที่เก็บเวล ฟาร์มก็เป็นที่เก็บเวลเหมือนกันครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีที่เก็บ EV ให้ หากว่าจะเก็บ EV อาจจะต้องไปเก็บที่ VP Farm แทนนะครับ ก็คือต้องมียศ VP นั่นแหละก็สามารถจะเข้าไปได้ ซึ่งผมไม่เคยเข้าไปก่อนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีที่เก็บ EV อยู่ในนี้ ตัว spawn ก็คือการ spawn นั่นแหละครับ ตัวฟาร์มเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังนะครับ Home Zone Home Zone คือโลกสร้างบ้านนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าโลกสร้างบ้านกับโลก pokemon ของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะแยกกันนะครับ Home Zone ก็คือส่วนสร้างบ้านไปเลย ส่วน pokemon ก็คือส่วนโลก pokemon ไปเลย Stadium นะครับผมก็น่าจะเป็นที่สู้ pokemon นะ ใช่ครับ เป็นลานประลองอะไรอย่างนั้นนะเนาะ ซึ่งมันตั้งอยู่บนฟ้านะครับ แล้วก็ตัว pokemon ผมอธิบายไปแล้ว ส่วนตัว raid นะครับ ตัว raid จะเป็นคล้ายๆระบบ raid boss อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งจะต้องมียศ VP เท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าไปได้ อันนี้ก็คือระบบคร่าวๆของตัว warp นะครับ ต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ระบบฟาร์มกันต่อครับ ระบบฟาร์มนะครับ จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ คุณเข้ามาเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆอย่างนี้เลยนะ พอเข้ามาปุ๊บคุณก็สามารถเจอกับ lucky ซึ่งจะแบ่งเป็นเลเวล10 ตรงนี้จะเป็น 20 นะฮะ แล้วก็จะมี 30 อยู่ข้างหน้า ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ 30 แล้วก็จะมี 50 ส่วนตัวนู้นอาจจะเป็น 40 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ50 ไม่มี 40 นะครับ จะเป็น 50 หมดเลย ตรงนี้ก็ 50แล้วมั้ง ใช่ไหม มองไม่เห็นอ่ะ อันนี้ 60 ครับ สูงสุดน่าจะเป็น 60 ใช่ครับ สูงสุดเป็น 60 แล้วนั้นคือต้นมัน raid boss นี่ฮะ ไปไม่ได้เหรอกำ อย่าไปอ่ะ โอเคฮะ อันนี้ก็คือหน้าตาของระบบฟาร์มนะครับ แล้วก็อันนี้คือโลก pokemon นะครับ คือโลก pokemon เนี่ยทางเซิร์ฟเขามี map มาให้นะครับ แต่ว่าหน้าตา pokemon ทางขวามือมันจะรู้สึกแปลกๆเลยนะ อันนี้คือเป็น map ที่อ่ะบอส โอ้โห นี่มันสวรรค์ของฉันนี่ นายนะเกิดมาเพื่อให้ฉันกระทืบสินะ จะมารีบ ไปฮะสมาเซนต้า คือต้องใช้สมาเซนต้าครับ เพราะว่าสมาเซนต้าเขาเวลสูงสุดในตี้นะครับเวลาบอสเนี่ยมันจะอิงจาก pokemon ที่เวลสูงสุดของทีมเรา ซึ่งสมาเซนต้าเขาเวล70ครับ และนี่ก็เวล90นะครับ มันเป็นระดับ epic epic จะเวลสูงกว่าเรา20 เวล คราวนี้ pokemon ผมมันนิสัยอะไรนะ ลด attack นะครับ ก็คือท่าที่เป็น attack เนี่ยมันจะเบา ดังนั้นผมอาจจะต้องใช้ท่าที่เป็นเวทฮะ มารีมันเป็นเอ้ย มันเป็นสายฟ้านี่ แต่ไม่น่าจะมีท่าตีหรอก โอ้ แรงโพด Thunder Shock ฮะ Thunder Shock มา ผมว่าผมใช้ท่า STAB น่าจะแรงกว่า เฮ้ย ติดช้าติดช้า speed เราลดลงฮะ เราจะช้ากว่าเขาหนึ่งระดับแต่ไม่ใช่ปัญหา มันไม่มีท่าตีอยู่แล้วมารีบผมก็โม้ไปงั้นแหละทำดูยิ่งใหญ่เหมือนกันนะแต่ไม่มีอะไรหรอกครับ โอเค ได้แล้วฮะ อุ้ย good I love this โอเคฮะ เราได้เป็น power balancer มาครับ แล้วก็ silver coin เอาไปขายได้ครับด้วย พูดแล้วก็ขายเลยด้วย พูดแล้วก็เอามาขายเลยดีกว่า ไป เรียบร้อยฮะ ได้20 บาท โอเค ก็สำหรับระบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอโทษนะครับที่ผมให้ดูหน้าตัวละครผมไม่ได้นะ โอเคครับ ก็สำหรับระบบเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอ 10 นาทีนะครับ ที่ค่อนข้างจะจบไวสำหรับผมนะครับ ตอนผมถ่ายรู้สึกว่ามันไวมากเลยแต่มัน10 นาทีแล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ ผมจะทิ้งข้อมูลต่างๆไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ ไว้เจอกัน bye อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็ผมลืมไปนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เขามีของแจกนะครับ ตอนคุณ spawn มาครั้งแรกเนี่ย ให้คุณเดินมาข้างหน้านะครับ คุณจะเจอกับลาเลนซี่นะครับ แล้วก็เจอกับคุณชายฟิลนะครับ คุณเชฟิล ก็คุณสามารถรับของจากลาเลนซี่ก่อนได้นะครับ คุณลาเลนซี่เนี่ยเขาจะให้มาเป็นกระเป๋าเก็บเบสเหรียญยิมนะครับ ซึ่งมันจะสุ่มสีมานะครับว่าจะได้สีอะไรเอาผมจะได้สีเหลืองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นของคุณเชฟิลนะครับ คุณเชฟิลจะได้เป็นไอเทมต่างๆครับ อย่างโปเกมอนที่ผมมีอยู่เนี่ยก็ได้มาจากคุณเชฟิล ซึ่งมันรับได้รายวันนะครับ โอเค และแน่นอนครับว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ยังมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อคุณเข้าเซิร์ฟมาใช่ไหมครับ ให้คุณมาถ่ายรูปคู่กับบอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปโพสต์ใน Discord ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ คุณจะได้รับไอเทมฟรีในช่วงเปิดเซิร์ฟเวอร์จริงด้วยนะครับ ก็อันนี้คือคร่าวๆทั้งหมดนะครับ ที่ผมลืมไปแล้วก็เอามาเพิ่มช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับไปเจอกันใหม่ครับบาย